ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์รางรถไฟยังไม่เคลียร์3-4 คนตรงนี้เนี่ย
สี่คนสี่คนรางรถไฟไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ไปกูลังไปกูลังถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
หลังแล้วไก่เขาชุบ
กันหน่อยนะ
หลังรถไฟตรง
ไม่หัวเองหัวเองพี่ดำเล่นต่อพี่
ตรงไหนอ๋อ
พวกมึงอีกทีมเข้าใจปะฉะนั้น phase แรกมึงเล่นตามที่พี่สั่งอย่างเดียวเลยเดี๋ยวถึงเวลาพอ phase สองมันให้ข้อมูลอะไรมาเดี๋ยวพี่ค่อยแก้เอาแก้ตามพวกมันอีกที มึงเล่นอย่างที่บอกอ่ะมันไม่มี EMP พี่กังวลอย่างหนึ่งคือ เมื่อไหร่มึงยิงมาตกรถแล้วมึงลงไปกูกันอ่ะมันไม่จำเป็นเว้ยมึงเล่นแค่สองคนมันก็พอแล้วไงแล้วเวลามึงเล่นสองคนลงไปฆ่ามันอ่ะมึงอย่ามัวแต่โฟกัสยิงแต่คนยิงแต่มันนะมึงเหลือว่ามันก็มีรถมายิงมึงนะเพราะถ้ามึงตกรถคู่กันว่าทีนี้กลายมึงเสียเปรียบทันทีนะ เข้าใจใช่ปะแล้วอย่าลืมว่าล็อกรถสำคัญนะมึงอย่าให้มันขโมยรถไปแบบง่ายๆนะมันต้องล็อกรถนะลงรถอ่ะ
5757ทะเบียนเรา
ติดชินไปเลย
เพิ่มเรื่องรถนะรถถึกมากนะถึกแบบถึกมากๆนะ อย่าหวังบัมแล้วพังนะไม่พังแน่นอน ต่อเลย
อย่าลืมไอพี่กังวลอย่างเดียวไอตัวใน fight อะกูไม่ค่อยกังวลเว้ยว่าใน fight อะมันได้กังวลแค่พวกบนรถอะหมายถึงว่าไม่บนรถไม่ใช่ในวอลนะบนรถคือตัวพวกเราอะที่ต้องเล่นอยู่บนรถอะ มึงพยายามประคอง fight กับยิงมันตกให้ได้เยอะๆเว้ยมันจะได้เปรียบเดี๋ยวพวกคนประคอง fight เดี๋ยวพี่มันจะเป็น main หลักประคองเข้า fight อยู่แล้วแต่แค่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ขอว่ามึงต้องช่วยประคอง fight อะมึงต้องสละตำแหน่งมึงมาช่วยประคองนะบอกก่อนมันไม่พอนะเว้ย รถมันเยอะมากเลยนะแล้วรถมันอึดด้วยอะ หลักอย่างแรกเลยนะเปิด fight มามึงยิงตัดยางมันก่อนมึงอย่ามัวแต่ยิงคนรถมันเร็วมากมึงต้องตัดยางมันทิ้งมาถึงเปิดมามึงหวดแต่ยางมันอย่างเดียวเลยไอ้คันไหนยางแตกเยอะรถมันสะบัดมึงลุมคันนั้นเลย แบบง่ายๆแบบว่าเล่นไม่ต้องไป input เยอะเอาแค่เนี้ยคือมาถึงมึงเปิดมามึงเจอรถมันยิงใส่ยางแม่งก่อนคันไหนแม่งแตกสียางเอาเฮียนั่นแหละ แล้วมึงค่อยๆช่วยกันนวดไปเรื่อยๆเว้ยถึงเวลามันแตกสียางเยอะรถมันสะบัดหมดอ่ะมันก็เสร็จพวกมึงปะ มันบังคับซ่อมอยู่แล้วถึงเวลามันซ่อมปุ๊บมันก็เสร็จไอตัววอลเราจัดการอยู่แล้วอ่ะ ใช้มึงเล่นมันง่ายๆคุยกันเยอะๆแล้วก็พยายามอย่าไล่ไปคนเดียวถ้ามึงไม่ใช่ตัวในวอล8ตัวมึงอย่าทำหน้าเกินหน้าที่เว้ย หน้าที่มันคือใน fight คือใน fight หน้าที่มันคือวนรอบคือวนรอบไม่ใช่แบบว่าไปเพิ่ม input แบบเฮ้ยผมไล่ได้มันมาซุนแล้วพี่อย่างเงี้ยไม่ต้อง มึงปล่อยไปเลยเว้ยมึงเคลียร์มันออกไปได้ก็แปลว่ามึงคุมแล้วเว้ยถึงเวลามึงเคลียร์มันตกรถได้มึงก็แค่คุยกันแล้วมึงก็ลงไปฆ่ามันง่ายแค่นี้เลยเว้ยมันไม่มีอะไรเยอะแล้วก็พอลง fight แล้วเริ่ม fight แล้วอ่ะกูขอได้ป่ะคือขอให้มันมีแต่ input ที่แบบว่าการ call fight ที่ไม่ใช่ buff อ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้พวกมึงบัฟด้วยอ่ะมันก็แค่ show match อ่ะ ให้พวกมึงเล่นเต็มที่อ่ะ ถ้ามึงอยากให้มันเล่นง่ายๆมันก็เล่นแค่ call fight กันเว้ยมันก็จะจบง่าย เข้าใจกันหมดเนาะ
เมืองบนไม่มีนะ
พี่เสยนิดนึงพี่ไอตรงไฟท้ายหลังรถอะพี่ยิงทะลุนะพี่ถึงยางเลย ลองยิงกันได้พี่
GDP ยิงซุ้มล้อคือทะลุหมด
ฝากระโปรงหน้าไฟท้าย
กล่องซ่อมประมาณ9วินะ8-9วิ
อุ้ม บูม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  เมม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  เดี๋ยวกูจับเวลาเลยว่ามึงตั้งใจเล่นขนาดไหนขอดูว่าหนึ่ง fight ไปใช้เวลาขนาดไหนวะถ้ามึงตั้งใจเล่นอ่ะ มาบูมหน่อยบูมหน่อยบูมหน่อยเพื่อนบูมหน่อยบูมหน่อย ด้วยลูกโซ่
แบบมีแรงมีแรงเรื่องไม่เป็นมีแรงมีแรงมีแรงอยู่
ใจ
มันรอก่อนแล้วทุกคนรอพูดไหม มันไม่มีคนเปิดด้วยอย่างงี้
ลังเลพี่อย่าลังเล
ปกติเราไม่เคยมุมผ่านวอไงใช่ปะล่ะ
เปิดไฟท้ายได้แล้วเอ้ยเปิดไฟรถได้แล้วพี่มันยิงยากนะตอนกลางคืนอ่ะ
ตาเขาเงียบจังวะ
ไปสูง
พี่กด E ทีนึงอะ
ครับรบกวนนะช่วยแบบว่าเล่นแบบว่าให้แบบว่าสมการละครที่เราไม่เล่นด้วยกันมา10 ชาติด้วยครับนะวันนี้
ถูกครับถูก
คุณน้าได้ยินผมไหมเอ่ย
ยืนซื้อ
คุณน้าได้ยินไหมครับทำไมไม่ฟินเลย เสียงมันอยู่ไหน
ไม่เรียกน้าไม่ได้ต้องเรียกพี่สวนพี่สวนตอบเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลตอนนี้อยู่เขาตั้งลำอยู่ที่สอนอนะมึงขยับขึ้นมาโพกระท่อมไม่มึงอย่าเพิ่งยังชนได้แล้วแต่ตอนนี้มึงเข้ามาเซตก่อนมาปั๊มบนขับมา
ใช่ขยับ
ขึ้นมา
เราหาที่รวมก่อน
ไม่บอกเลยเพื่อนไอ้ดำวอมัดไปแทนจอนนะมัดไปแทนจอนนะ
โอเคเนี่ยขึ้นมา
มาปั๊มเมืองบนวอ
ขึ้นมาเมืองบนเร็ว
ลืมเพื่อนล้มมึงต้องเปลี่ยนอะไรแก้มึงคุยกันให้ดี
อันนี้มันเป็นไอ้ที่ข้อที่ต้องย้ำอยู่แล้วก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วอย่าลืมนะมันมีจีดำ
ปรับเสียงเรดิโอไงวะปรับเสียง
จีตลกอ่ะอย่าลืมนะ
ตัวทีเพื่อนแล้วก็โว
ในไฟกดนะถ้าโดนเป็นทีกดเหมือนเดิมนะกด
เดิม
แล้วเวลาเราตายแล้วเราโดน
โพกระท่อมนะ
อะไรเงี้ยมันต้องกดจีแจ้งหมอกับเพื่อนพร้อมกันปะ
ก็กดแยกได้มันกดแยกได้หมด
จากปั๊มบนไปจุดปะทะ 0.56 ไมล์ เปป่ะอันนี้คือเปป่ะ
ปั๊มบนเจอกันปั๊มบนเจอกันปั๊มบน
พี่ก๊อตมารอในปั๊มก็ได้พี่ก๊อตมารอในปั๊มแล้วก็เข้าไปหลังเพื่อนอ่ะมารอในปั๊ม
เริ่มตำแหน่งแล้วมึงจะเอาไปมาทำเหี้ยแล้วมึง sniper ไงวะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอา info ไงทำไมอ่ะ
ตาย
เอาดูหนังมาเมื่อคืนนี้เชื่อผมเลยดูหนังมาแล้วอิน
รถที่นี่เกียร์ออโต้นะมึงเดินหน้าถอยหลังดูนะ
ผมกระตุกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยขออย่างเดียวเว้ยอย่าประมาท
ไอ้บินลองล็อก APS ดูเพื่อนบางทีมันกระชากเว้ย
นะพี่
ล็อกยังไงอะล็อกไงวะ
ไปจอดโพท่อมเนี่ยไปจอดโพท่อมเนี่ยเพื่อนจอดเนี่ยมาจอดดิมาจอดเร็วๆเร็ว
เปิดยังไงวะยังไงวะ
ไปที่ setting แล้วก็ กราฟิก
เอาทำมันก็โดนด่าอีกเอา
ซิงอ่ะพี่เปิดเป็น half ก็ได้นะ
อย่าฮะมันแหลกเปิด
ปิดไปเลย
พี่
เปิดออนแล้วพอพี่
เขาอยู่ตรงไหนพี่ดำ
ก็จบแล้ว
เขาอยู่สองรอบ
FPS กูวิ่ง190อ่ะ
ผมเติมน้ำมันข้างหลัง
พี่ดำ
เห็นแล้ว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 เขามาแล้ว
สั่งชนนะ
มึงไอ้มึงฟังกูนะมึงขับมาตอนเนี้ยเขาอยู่ที่ปั๊มบนนะทางกรุ๊ปเลยมึงพยายามชะลอตรงไอ้นี่ก่อนชะลอตรงโพกระท่อมบอสอะชะลอก่อนชะลอก่อนเลยปั๊มตกปลาได้นี่ก่อนนะ
ตอนนี้
เขาอยู่ปั๊มบนนะเขาอยู่ปั๊มบน
ใครไม่ใช่ในวออย่าขึ้นหลังรถไฟนะ
เราระเบิด
ไฟสูงทุกคนนะเหรอไฟสูงทุกคนไฟสูงทุกคน
ชนปั๊มระเบิดนะเพื่อนทุกคนนะ
โอเค โอเค วอขึ้นหลังรถไฟก็นำเลยไปขึ้นมา
ชนชนชน
เจอหลังรถไฟวอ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 
เหี้ยสัใจมีสติมีสติทำได้เพื่อน
กูก่อน
เหี้ยสะใจ
วอวอมารวมวอมารวมวอ
ไม่ต้องพูดเลยนะฟังพี่เฉินนะฮัลโหล
ที่เหลือพวกมึงกดเปิดชาร์ติ้งชนเล่นเอ็มดี
วอมึงไม่ต้องรีบนะเว้ยที่ไม่อยากให้คันไหนติดแบบติดพันคันไหนเลยนะเว้ย
ชนให้วงมันแตกออกชนให้วงแตกดันมาลอยกันมาลอยกัน
รอวอไม่ต้องรีบวอไม่ต้องรีบเพื่อน
นวดไว้นวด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 ตามที่กูบอกตามที่กูบอกนวดตามที่กูบอก
มาเจอหลังบ้านนะมาเจอหลังบ้านนะ
พวกเราปะวะ
เอาเราไก่เลย
นวดตามที่กูบอกไว้นวดกูบอกนวดตามที่กูบอกนวดตามที่กูบอกนวดตามที่กูบอก
เฮ้ยมึงอย่ายิงมั่วนะเว้ยรถมันดำเหมือนกัน
โจโก้โจโก้ โจโก้ดูตรงที่มันตกโก้โจโก้ตรงที่มันตกโจโก้ตรงที่มันตก แต่ด้วยโก้ที่เหลือด้วยโก้โจที่เหลือด้วยโก้โจที่เหลือด้วยโก้โจ
ล้มพี่ผมล้มผมล้ม
มึงพยายาม อยู่แต่บ้านดูฝั่งบ้านเรานะวอจะได้ง่าย
ขึ้นรถฟังเสียงพี่ไว้ตกแล้วกลับขึ้นรถตกแล้วกลับขึ้นรถตกแล้วกลับขึ้นรถ
ไม่ใช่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 
ใครคนนึงนะ
บ้านไหนคนนึง
ข้างหน้ายิงข้างหน้าพี่
เพื่อนโดนไปเพื่อนโดนไปเพื่อนโดนไปอย่าไปเพื่อนโดนไป ตัวไฟกูตัวไฟลงเล่นตัวไฟลงเล่นดักฆ่าลงเล่น
เล่นตามพี่เล่นเล่นตามพี่เล่นเร็ว
เล่นดักฆ่าลงเล่นฟังเสียงกูดักฆ่าลงเล่นฟังเสียงกูดักฆ่าลงเล่นได้แล้วเพื่อน
ๆโยกมาฝั่งริมทะเลพี่โยกมาฝั่งริมทะเล
เฮ้ยรถมึงฟังกู
ไฟเริ่มเล่นหน่อยปืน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 เล่นเยอะปืนเล่นเยอะปืนฟังกูเล่นเยอะปืนเล่นเยอะ
พี่กอล์ฟผมว่ารอบนี้ว่าจับตัวยากไปพี่จับยากมากผมว่า
ไม่จับไม่จับเราอยู่กับไฟอยู่กับไฟ
ไฟไฟไฟเลย
ไหนมาเพื่อนไหนมาเพื่อนไหนฮัลโหลโหลโหลสวยสวยสวย
ไปยิงฟรีไปยิงฟรียิงไปได้ไหม
ยิงเข้าไปในไฟยิงเข้าไปในไฟ
ผมลองปวดฉี่ดูเดี๋ยวผมมาได้ปะ ผมปวดฉี่ว่ะ
อย่าลืมพอยตัวเองนุกอย่าลืมพอยตัวเองดูรอบๆไว้ถ้าเพื่อนโดน
รอจีรอจีรอจีเพื่อนหน่อย
รอเดี๋ยวรอ
เยอะปืนยิงเข้าไปเยอะ
เออเดี๋ยวรอ control หลังไฟดูอยู่
เพื่อนเราตายเยอะเพื่อนเราตายเยอะยิงไปเยอะมันอุ้มเพื่อนเราอยู่เห็นป่ะ
เฮ้ยฮัลโหลวอฟังพี่เรามา control หลังบ้านเขา มา control หลังบ้านเขา
เพื่อนอยู่นี่หมดเลย
หลังบ้านเราชิวหลังบ้าน
ไม่มาฟังพี่สามแยกสามแยกสามแยกปูนปั๊มสามแยกปูนปั๊มมาเอาหน่อยเพื่อนโดนอุ้มมาเยอะสามแยกปูนปั๊มสามแยกปูนปั๊ม
เล่นตรงหลังปั๊มหน่อยซอย
หลังปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊มซอยเล็กหลังปั๊มขยับมาขยับมาโอเคได้เพื่อนละ
เหลือบคนนึงนะพี่ที่พี่เหลือบเดิมด้านอ่ะด้าน
ไหนบอกไม่หาไม่ใช่ ผม มันยังไม่ต้องทำอะไรไงยิงไปมันก็เท่านั้นไงเมื่อกี้ก็เลยรอ สติสติใช้สติสติเออพี่อยู่พี่เห็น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 พี่โฟกัสอยู่ไม่ต้องห่วงหลังไฟอ่ะอย่ามั่ว
ออกไฟขึ้นลงออกไฟ
อยู่กับในไฟเยอะ
นะไม่เฉินเขาจะเอาศพออกนะเขาเน้นเอาศพออกนะ
เขาออกไม่ได้เขาออกไม่ได้พี่เรา
ออกไม่ได้ออกไม่ได้เราคุมหมดเลยเอาออกไม่ได้เขาออกไม่ได้
ออกเลยนะไอ้พวกอุ้มศพเพื่อนเรา
มีคันนึงเอาอุ้มศพเพื่อนเราคาตีอยู่เห็นบ้านมีคันนึงเห็นบ้านในไฟ
ตำแหน่งขอตำแหน่ง
ไฟมาหน่อยดูว่าหลังวนหลังไฟมาหน่อยดูว่าหลังไฟมาหน่อย
พี่กำลังวนอยู่
วนอยู่วนอยู่วนอยู่
ใจเย็นใจเย็นฟังผมเพื่อนมาอุ้มนะ
พี่กำลังโยกไปอีกฝั่งนะรอก่อน ไอคนที่เอาออกไปนี่รอก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเอาอย่าเพิ่งมั่วอย่าเพิ่งมั่วนะอย่าเพิ่งนัวนะ เราโฟกัสในไฟก่อน
เอารถคันสีเหลือบเขาให้หน่อยดิ
เขาออกไปต่อหน้าต่อตามันไม่ใช่หน้าที่ผม
ต้องฆ่ารถไปหน่อยต้องฆ่ารถไปหน่อยรถเยอะ
รถมันลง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 
อย่ามารถคิดดิวเพื่ออย่ามารถคิดดิวเพื่ออย่ามารถคิดดิวเพื่ออย่ามารถเพื่อเรา
อย่าเพื่อนโดนคาตีได้อย่าลืม
เฮ้ยมึงดันไปข้างหน้าหน่อยดิดันไปข้างหน้าหน่อยดันไปข้างหน้าหน่อยดันไปข้างหน้าหน่อย เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้หล่นดิคนนี้หล่นดิคนนี้หล่นดิ
พลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้ว
คนนี้หล่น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 
มันจะหมดแล้วเดี๋ยวมันจะหมดแล้ว
นิดเดียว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 
รถไหนรถไหนรถไหน
ลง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 
กูโดดรถนะเดี๋ยวกูกลับขึ้นรอก่อน ตอนนี้คือ เศษที่เหลือมันอยู่บ้านเรานะเศษที่เหลือ
กูโดนหลังไฟมันเพื่อน
เศษที่เหลืออยู่บ้านเรานะเศษที่เหลืออยู่บ้านเรา
ช่วยบินวอลมา
เพื่อนเขาอยู่นะกูเพื่อนเขาอยู่
ไฟเราจะกืนในไฟเอ้ยเราเยอะกว่าเราเยอะกว่ามาคุมไม่อยู่นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยมึงชูไปเฉินขึ้นมาด้วยไอเฉินหลุดวอลไปแล้วไอเฉินตายหลุดวอลไปแล้ว
อยู่หลังไฟมัน
เอาศพขึ้นรถดูไว้ฟังกูศพขึ้นรถมีสติฟังกูฟังเสียงกูเอาศพขึ้นรถดูไว้ศพขึ้นรถเอาศพไปขึ้นรถเอาศพไปขึ้นรถ กูเอาศพไปขึ้นรถมันก็จบแล้วเอาศพไปขึ้นรถ
ล้อมหนึ่ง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 
เอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถรถรถศพรถ
เอาศพไปขึ้นรถเพื่อน
ในทรายตัวนึงในทรายตัวนึงกองปูนกองปูน
ศพขึ้นรถไอทีละศพนะ เราตอนนี้ผมว่าเราห้าต้องห้า
ปืนวงมีปืนวนไฟนะ
ใช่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 แล้วปืนมึงเอาศพขึ้นมือแล้วเอาไปทิ้งหน่อย
ผมเอาให้พี่ผมเอา คิวนะผมเอาคิวนะคิวโดนทิ้ง
สวยสวยสวยไอ้บอมก็ทำได้นะ
นี่ลาขึ้นมา
มาได้พี่นิลา
ขึ้นมา
มาไม่ทันเขาแย่งไปแล้วเขายังมันแย่ง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
หลังบ้านเรามีคันหนึ่งนะ
มีตัวชุบในข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เห็นแล้ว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 อุ้มชุบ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 
ชุบขึ้นมา ตาย
โดนซ้ำกูโดนซ้ำ
เพื่อน
เล่นกับพี่หลงหน่อย
เก็บวงนอกเก็บวงนอกเก็บวงนอก
เล่นกับพี่หลงหน่อยเล่นกับพี่หลงหน่อย
ไอ้กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ตามข้างรถคนนึงตามข้างรถ
เก็บวงนอกเก็บวงนอกเก็บวงนอก
พี่ดำปิดข้างรถหน่อยพี่
ขึ้นรถดูไฟถือศพขึ้นรถดูไว้
เห็นแล้ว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 
มันขึ้นรถได้ศพแล้วขึ้นรถ
ไม่ได้พี่
ยิงนี้ไม่เล่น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 
ดำดิ
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อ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 ยศพปล่อยศพปล่อยศพปล่อยศพ
กูพังนะ
ปล่อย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 
มือรู้มือกระจอกจับตีฟังกูถือศพมันขึ้นรถมันก็จบแล้ว มึงแค่ถือศพมันขึ้นรถมันก็จบแล้ว
กูเอง
ไม่ดูไว้ฟังกู
ไปไหนพี่
เราไม่ต้องทิ้ง
ตบคาบ้านไหนเหี้ย
มันขึ้นรถอย่าทิ้ง ถือศพมันขึ้นรถแล้วอย่าทิ้งดูไว้ฟังกูถือศพขึ้นรถแล้วเปลี่ยนปืนถือศพขึ้นรถแล้วเปลี่ยนปืนอย่าเอาเขาทิ้งอย่าเอาเขาทิ้งต้องไม่เฉยถือศพขึ้นรถแล้วอย่าเอาเขาทิ้ง
พี่ไม่ต้องวัดก่อน
เออมึงยิงเลยหลบกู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 เลยเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยมาในปั๊มหน่อยมายิงในปั๊มให้หน่อยมายิงในปั๊มให้หน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหี้ยแม่งสีรถแม่งงงไม่ไหวเลยวะ
เป็นไงบ้างในวอลมีใครโดน
ไม่มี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 พี่อยู่ในปั๊มพี่อยู่ในปั๊มพี่อยู่ในปั๊ม
เอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถ
เมื่อหัวเขียวดิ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 หัวเขียวดิมานี่นี่
เพื่อนเอาศพขึ้นรถฟังติดกู
หล่นแล้ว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 มาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยมาเล่นมาเล่นฮัลโหลฟังกูฟังกูขอหนึ่งคนไม่ได้ที่ปั๊มขอหนึ่งคนไม่ได้ที่ปั๊มไอ้หลงเพื่อนหลงที่ปั๊มหลงเพื่อน
โฟกัสหน่อยหลังไฟ โฟกัสมันหลังไฟมันพี่
ที่ปั๊มที่ปั๊มที่ปั๊มเลยที่ปั๊มเลย
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
กูหล่นกูหล่นกูหล่นที่ปั๊มที่ปั๊มเล่นหน่อยโอเคโอเคโอเคติ๊บมาละ
ไอ้เขามาชุบตรงปั๊มตรง
เขาตายถือศพแล้วกลับไปขึ้นรถตัวเองเร็ว
ๆตรงนี้เบิกรถตรงนี้เบิกรถเฉิน
นี่กดไว้ให้พี่หน่อยมานี่
เราไปหลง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 
สามคันสามคันสามคัน
กูอยู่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 เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อน สวยได้แล้วที่ปั๊มได้แล้วที่ปั๊มได้แล้วที่ปั๊มได้แล้ว เฮ้ยตัววับ
ไอ้เหลืออยู่คนสองคนอ่ะเอ้ยตรง
ชุบหลงก่อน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 
เขาอยู่ข้างหลัง
ผมชุบแล้วผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
ตรงปั๊มมาเล่นอยู่คนนึงได้ปะ
ตรงที่
ปั๊มของคนนึงตบปั๊มของคนนึงไม่มีศพตบปั๊มของคนนึงไม่มีศพ
ชุบไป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 
ลุกเร็วลุกเร็วขออีกนัดนึงพี่
หน่อยเพื่อนหน่อยหน่อย
นะเมื่อกี้เพื่อนเรียกหลังไก่นะ
ไอ้กดไว้
เรียกอ่ะในวอลใครว่างไปหน่อย
ที่ปั๊มที่ปั๊ม
มีลูกพวกโจขึ้น
เพื่อนโดนไปทิ้งไอ้ก๊อต
ที่ปั๊มเหลือแต่เศษนะที่ปั๊มเหลือแต่เศษนะ
มาเล่นดีเล่นดี
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังไอ้ติ๊บโดนข้างหลังไอ้ติ๊บโดน
พี่มาหน่อยสิ
ไอ้พี่เพื่อนโดนอุ้มอยู่หลังรถไฟพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งนัวให้วอคุยก่อนให้วอคุยก่อนวอว่าไง
ถือปืนกดให้หน่อย
พี่เฉินกดไว้อยู่วะเฉิน
มาเล่นมาเล่นมาเล่นคนหนึ่งมาเล่นคนหนึ่ง
ที่ปั๊มที่ปั๊มพอแล้วนะที่ปั๊มพอแล้วนะที่ปั๊มพอแล้วที่ปั๊มพอแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ในไฟมีปะทะปากเสียงกันแน่นอน เลยมีการบัฟมันเกิดขึ้น
หลังล็อกไก่ไหมหลังล็อกไก่มั้ง
ตัวเองนะเพื่อนตกปั๊มอ่ะกูออกนะ
นี่มาตรงรางรถไฟได้ปะ
ตรงไหนรางรถไฟไหน
สามคันนะหลังล็อกไก่
พี่ว่างพี่ว่าง
ตรงที่เก็บข้าวอ่ะตรงที่เป็นโรงไฟฟ้าพี่พวกมันเต็มเลยบนรถอ่ะ
ในวอมาในวอมาในวอมาในวอ report มาในวอ report มา
ดูไว้มึงเคลียร์ศพแล้วมึงกลับไปขึ้นรถตัวเองเร็วๆมาชายเฮี้ยทั้งหนาวะ
มันต้องมาเลยคันเดียวขอให้บนรถอ่ะ
ลงไฟฟ้าไหนวะ
สวยสวยเราเล่นหน่อย
ตรงไหน
เฮ้ยมึงชนรถไปหรอ
ลงโหลใจเย็นลงไฟฟ้าไหนขอ GPS ช่วยๆหน่อย
มาขี่ตรงไฟเลยพี่ขี่มาตรงทางรถไฟเลยพี่ดำ
เอาศพขึ้นรถใครไม่มีศพใครไม่
แอบระวังรถ
หลังล็อกไก่ยังมีอยู่นะ
ก้นไหนมาก้นไหน
คันนะ มาไหนได้ป่ะเส้นรางรถไฟตรงเส้นรางรถไฟเลยที่ไฟตรง
มารถไฟ
พี่หน่อยพี่ดำยิงให้หน่อยจะเล่นพี่ดำยิงให้หน่อย
เล่นยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ไอ้เหี้ยมาริบ
ข้างบนมีศพเพื่อนอีกนะตรงที่เราไปอยู่
พี่หล่นนะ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 
ไม่มีคนเล่นว่ะเพื่อนมีศพ
ฮัลโหลที่ทางรถไฟฮัลโหล
กำลังไป
ไม่ต้องยิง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 
นะ
พี่ปูน
หลังรถไฟหลังรถไฟหน่อยหลังรถไฟหน่อย
เตียชูแล้วใช่ไหมเหลือ4-5 คนลุมเพื่อนอยู่
ตรงไหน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 
พี่เขาเล่นนี่อยู่พี่
หลังรถไฟหน่อยฮัลโหล
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไอ้พวกในวอลมามุบรางรถไฟดิ ไอ้พวกในวอลมุบรางรถไฟดิเร็วๆ
ไว้ดำ
หลังรถไฟหลังไฟอ่ะ หลังรถไฟหลังไฟอ่ะข้างไฟอ่ะ
ธงบีพาเลโต้อะ
พี่ของผมมีคนไม้ค้าผมเขาขึ้นมาให้กดวอล
หลังแล้วไก่แล้วไก่
ยิงกูทำไมเนี่ย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์หลังรถไฟยังไม่เคลียร์3-4 คนตรงนี้เนี่ย
สี่คนสี่คนรางรถไฟไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ไปกูลังไปกูลังถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
หลังแล้วไก่เขาชุบ
กันหน่อยนะ
หลังรถไฟตรง
ไม่หัวเองหัวเองพี่ดำเล่นต่อพี่
ตรงไหนอ๋อตรงนู้น
ไม่ตายพี่ดำ
พี่รถไฟพี่
ยิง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 
รถไฟทางตรงไปแล้วไก่อะรถไฟทางตรงไปแล้วไก่อะรถไฟ
พี่เหลือน้อยแล้วพี่เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว
น้อยแล้วน้อยแล้วน้อยแล้วเหลือสองคน
สองคนสองคน
ฟังกูนะเว้ยใครมีศพแล้วกลับไปรวมปั๊มดิใครมีศพแล้วกลับไปรวมปั๊ม
ใครไม่ตกกลับไปรวมปั๊มใครไม่ตกไอ้ที่เหลือประคองไว้
เหลืออีกคน
ไอ้ใครไม่ตกกลับมารวมตะกูตรงปั๊มอ่ะใครไม่ตกกลับมาหากูตรงปั๊มไปเดี๋ยววอลเล่นไปมันไหว
ใครมีศพไปหาพี่เฉินในวอ
ใครมีศพกลับมาหาตรงกูเร็ว
เฮ้ยกลับไปเลยใครมีศพอ่ะ
ไม่ตาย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 
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟยิงหน่อยดิพี่
ยิงคนหน้าด้วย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 
ไม่พอมันมีอีกนะ
ยิงคนหน้าด้วยยิงคนหน้าด้วย
พี่เอาโตมาเอาโตมาเอาโตตายแล้วเนี่ยพี่ดำ
ยิงคนหน้าด้วยนะเออ
เอาศพหน่อยพี่
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวยิงให้เพื่อนเล่นด้วย
เดี๋ยวพอ
ครับพี่
ๆแล้วรีบซ่อมรถเร็ว
สวย
เจอที่ไฟเจอที่ไฟเคลียร์แล้วรถไฟเคลียร์แล้วรถไฟเคลียร์แล้วเจอที่ไฟ
ๆเติมมาซ่อมรถเพื่อนเร็วๆช้ามากแล้ว
พี่ก๊อตอยู่ไหนพี่
เช็คหลอดด้วยนะ
ไอเกียว
เอ้แล้วไก่ตรงหลัง
เอางี้มึงฟังกูเอาเข้าใจง่ายๆเลยใครมีศพมารวมในปั๊มน้ำมันนี้กูจะรับศพจับกลุ่มห้า เร็วๆจะรวมมาเท่าไหร่ ลงมาเลยมึงยืนจับกลุ่มห้าเร็วๆมันมีเวลาเหลือเยอะเร็ว
จับกลุ่มห้าตรงนี้เพื่อน
ๆเอาไม่ได้มันเท่าไหร่เอาไม่ได้เท่าไหร่
พี่ไฟศพเหลือศพหนึ่งพี่ใครไม่มีศพมาหน่อย
พี่
มีศพที่ซ่อนอยู่ศพหนึ่งอ่ะพี่
ติงตรงติง
ไปเอาศพซ่อนกลับมาด้วยบอดเพื่อนเข้าวอหน่อย
ศพซ่อนหายไปไหนไม่รู้
ยังไม่เข้าวอเข้าวอหน่อย
หมอ
ตอนไหนนะครับ
ส่งไปไกลอ่ะ
เดี๋ยวพี่มันอยู่หลังไฟเองเลยนะ
ตรงนี้ขาดสอง
ไม่เป็นไรช่างมันช่างไม่เจอก็ช่างมัน
อยู่ว่ากิวน้องฮัลโหล
เพื่อนเราเข้าวอยครบ
เพื่อนดิเช็คเพื่อนดิ
เข้าวอดิ
หายเปล่า
หายเหรอคิวหายปะเนี่ยไอคิว
วอสองคน
ไอคิว ไม่เมื่อกี้ผมไปช่วยคิว
ล่าสุดอ่ะมันมีรูปไอจูขึ้นอ่ะไอจูหรือใครไม่รู้อ่ะ
จูอยู่จูอยู่นี่จูอยู่นี่
40แล้ว40บอ40
เสียแล้วเสียแล้ว
ครบ
ไม่มีศพ
ไม่อย่าเพิ่งอินพุทขอนับศพก่อนแค่ขอนับศพก่อนแค่ขอนับศพก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ยืนเป็นกลุ่มให้หน่อยเร็วๆจะนับศพเร็วๆมันเสียเวลา
บวกหนึ่งกูไปด้วยแต่น้ำมันอยู่
จะนับศพมันจะรู้มันเหลือเท่าไหร่ ต่อจีทันครับทัน
กันไหมเราจะยืนห่างกันเป็นเมตรกันทำไมเนี่ย
อันไหนมันก็เดี๋ยวเข้ามาแล้วบ้านกลุ่ม5กูนับไม่พอว่ะ
เอาเข้ามาใกล้
เดี๋ยวส่งมาใกล้แล้วว่ากูนับไม่ทั่วว่ะ
เลยยืมรถเลยพี่ยืมรถอ่ะกลุ่ม5ยืมรถนั่ง
ยืมรถดิกลุ่ม5ยืมรถดิทำให้
ครบแล้วมึงควักอาวุธแล้วนั่งดิกลุ่มไหนอะครบแล้ว
มันทับกันเหรอ
ยืมรถเลยพี่
นี่มานี่มานี่มานี่เรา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 มานี่ข้างหลังนี่มานี่มา
ศพอ่ะ
ตรงนี้ขาด3นะ ไกลสุดขาด3ไกลสุดขาด2ไกลสุดขาด2
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต
จากที่มองด้วยตากูนับจากที่มองด้วยตากูนับได้มา3839อ่ะกูแค่มารอด1 ถึง 2อ่ะคิดว่า
ขอไปเช็คศพที่ซ่อนแป๊บนึงพี่
โอเคถ้า3839ก็บวกไปก็40ไปเพื่อน
มันประมาณมันล่อมา4คนอะกู
โอเคแค่นั้นแหละก็รู้เรื่องเอาคร่าวๆก็พอแล้วคร่าวๆพอแล้ว
โอเค
พี่หลงอ่ะที่ว่าง
งั้นเตรียมตัวห่อเพื่อนกูว่าเดี๋ยวห่อพร้อมกันเลยชิ่งพร้อมกันเลยไหม
พี่เล่าพี่เล่าพี่เล่า
อันนี้เราแยกหรือว่าเราไปด้วยกัน
แยกคันละคนคันละคนคันละคน
ได้แล้วผมได้แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้คือเราคุยกันว่าไม่ปล้นใช่ป่าวะ
ขึ้นรถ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 
แค่5วิห่อใช้เวลาแค่
ขึ้นรถห่อใช้เวลา5วิใช่ป่ะงั้นห่อเลย
ใช่ใช่
กูห่อแล้วกูห่อแล้วห่อแล้วห่อเลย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 
ห่อเลยไว้ห่อเลยไว้ห่อเลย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 
ห่อเลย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 
มาก
ตำรวจได้เลยใช่ป่ะห่อเฮลิคอปเตอร์
ได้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 
มีใครเอาศพตรงนี้หรือว่าพี่ต้องอุ้ม
มีใครเอาศพพี่พี่จะต้องลงกลุ่มใหญ่พี่
นี่เอาไม่ได้เอาผมเองเอาไม่ได้
เอาศพให้บินเอาศพให้บินพี่บิน
รีบหน่อยครับรีบหน่อย
มา
ขอใช้จังหวะนี้แหละเข้าห้องน้ำปวดฉี่แล้วแป๊บนึง
ทุกคนฟังกูนะฟังกูนะรถมันเป็นเกียร์ออโต้นะเว้ยมึงเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะแล้วเกาะมันถึกมากนะเว้ยรถมันพังยากนะแล้วก็เรื่องเหินมันเหินได้ไกลมากนะ
ไหนอ่ะ
ขอเสริมเลยพี่เอาตรงๆนะ
เรา
ตำรวจมาแล้วนะ
ถ้ามัน
ใครไม่ห่อใครไม่ห่อ
กดชิงได้แล้ว
ต้องแยกแล้วนะต้องแยกแล้ว
ชิงแยกเลยคนละ
มาแล้วต้องแยกแล้วต้องแยกแล้ว
แยกเลยคนละทางแยกเลย
เอาเดี๋ยวคุณบอกว่าเอาแยกเลยครับแยกเลยแยกเลยแยกเลย
ใครทำรถก็ได้เหี้ย
พี่รถหาย
ขึ้นรถไม่ได้พี่
ไม่เป็นไร
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาไปด้วยเอาไปด้วยไปห่อที่อื่นไปห่อที่อื่น
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่ามันขึ้นไม่ได้สักคันเลยพี่
ไม่กด X หนุ่มกด X ให้หนุ่มกด X ให้หนุ่มกด X
ตำรวจดักนะพี่อุโมงค์อ่ะอุโมงค์บนนะพี่
เส้นโฮโปนะ
ได้นะช่วยกันลุ้นได้นะถ้ามันไม่เยอะ
เขาโคเคนเยอะนะพี่
เอาเชี่ยแม่งไปกันหมดเลยไอ้สัตว์
ต้องฟังผมหน่อยการอุ้มอ่ะผมว่าขับเรื่อยๆไม่ค่อยคุ้มด้วยจอดแช่คุ้มกว่าเยอะมากเลย
เส้นโฮโปตำรวจเยอะมากเลยพี่อย่ามานะ
ใช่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 ไปเส้นนู้นเลยฮัลโหล
พี่โทที่นี่กี่นาทีครับพี่
เส้น
เฮียแม่งไม่รอคนเข้าห้องน้ำเลยพี่พวกเฮียนี่
โฮโปฮอสามลำพี่ตอน
แลนฟ้ามาเลยมาเส้นแลนฟ้าออกเส้นแลนฟ้าเพื่อนอยู่เต็มเลย